สวัสดีค่ะ อุ้มรัก Channel ค่ะ เย้ วันนี้เราจะไปออกทริปกันนะคะ กับทีมงานบิ๊กไบค์สกลนคร แล้วก็ทีมงานสายจึ๊กค่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆมาก่อนนะคะ กินกาแฟกันก่อนค่ะ มาแล้วนะคะ ทีมงาน สายจึ๊กธาตุพนมนะคะ แล้วก็เราก็มี เขาเรียกอะไรนะคะ
สมาชิกใหม่
สมาชิกใหม่ค่ะ ก็คือคุณฝุ่นนะคะ
สวัสดีครับ
คุณฝุ่น
ครับ
คุณฝุ่นขับรถอะไรคะ
นินจา650ครับ P19
คันนี้นะคะสีเขียว
สมาชิกใหม่
แล้วก็อเล็ก
ใช่ครับ
ค่ะอเล็กค่ะ
Hello everyone.
เย้
ทักทายภาษาอังกฤษหน่อย Nice to meet you.
Nice to meet you.
อะไรขับอะไร
อเล็กขับรถอะไรคะ
Z900ครับ
900ค่ะคันสีแดงเลยค่ะ
พี่สัมภาษณ์ประเทศพอ
แล้วก็หนุ่มหล่อนะคะสองหนุ่ม
สวัสดีครับ
มาเทนแล้วก็น้องเท่นะคะ สายเสมอ แล้วก็มียิ่งเท่กว่าหนุ่ม BM
Nice to meet you.
โอเคนะคะ และทีนี้เราก็ครบแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางไปสกลนครนะคะ เพื่อที่จะไปหาทีมงานที่สกลนครนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ขับรถมาจากนาแกนะคะ มาถึงเต่างอย แล้วก็มาพักที่
บางวัน
ปางช้างเผือกสกลนครนะคะ คิดก่อนคิดก่อนลำไยงงฉันจะพูดอะไร
ยังไม่มีอะไรจะพูดเลย
ค่ะ ตอนนี้เราก็พักทานอาหารรอทีมงานบิ๊กไบค์สกลนครอยู่นะคะ ใช่ไหมลำไยเนาะ
ใช่ค่ะพี่โอ
ป๋า
ครับ
ทักทาย
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับเส้นทางเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ เส้นทางเมื่อกี้เป็นไง
เมื่อกี้เป็นไงบ้างคะ
ถ่ายรูปให้กันเนี่ย
รูปหนึ่งรูปหนึ่ง เท่นี่เท่สัมภาษณ์ดี เดี๋ยวเราจะมาคุยกับน้องเท่นะครับ ถามฟิลว่าวันนี้รู้สึกยังไง เป็นไงครับเส้นทางเมื่อกี้ นะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้มา
วันนี้
สองคัน
เหนื่อยครับแต่สนุกครับวันนี้ไม่มีสายซ้อน
แฟนคลับ
800ค่ะ
Z800ส่วนช่างเปาก็ Z1000นะครับ มาสองคันนะครับ เป็นไงบ้างครับ feeling ตาม CB 650ครับ ได้ยินเสียงท่อบ้างไหม
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเลยค่ะ
ผมทายว่าคนนี้ปิดท้ายแน่นอนครับ คนนี้ใช่อยู่ละใช่อยู่ท้ายสุดไหม
ผมปิดท้ายครับ วันนี้ขอปิดท้าย ดูมีป้องกันทุกคนนะครับ ผมมีติดกล้องมาด้วย
กล้องมาแนะนำเลยนะครับ ครับ
วันนี้เรามาสัมภาษณ์ครูฝุ่นนะครับ
เป็นทริปแรกสำหรับสายจึ๊กเรา
ครับผม
แต่เป็นทริปที่ 2,222
สำหรับเขาตัวเขาเอง
สำหรับตัวเขาเองนะครับฝุ่นมาจากไหนครับ
ผมไซมูลครับ น้ำก่ำธาตุพนมครับผม
ครับ
ยินดีรู้จักทุกท่านครับ
ครับผม
ครับผม
นี่ครับมาแล้วครับ สุดหล่อวันนี้นะครับ สุดหล่อนะครับอเล็กนะครับใช่ไหมอเล็กอเล็กใช่ไหมอเล็กอเล็ก where you come from?
I'm from Belarus.
ฮะ
I'm from Belarus.
เบลารุส
Belarus.
รัสเซีย
Ah, it's yeah, it's not far from Russia.
กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เครื่องดื่มก็ละลายแล้วค่ะ เดี๋ยว ทีนี้เราก็จะพากันเข้าไปข้างในกันนะคะ ไปดูช้างกันปะเร็วเร็วเร็วอันนี้ก็ช้างอันนี้ก็ช้างค่ะ เต้นใหญ่เลยนะคะ น้องคึกคักมากเลยนะคะ น้องช้างค่ะ จากปางช้างเผือกสกลนครนะคะ ดึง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  ส่วนนี้ก็จะเป็นอาหารให้น้องนะคะ เป็นกล้วยค่ะ แล้วก็มีนมด้วย ให้ช้างเหรอคะ โอ้ ช้างกินนม ตะกร้า50 บาทนะคะ ให้น้องคนไหนดีไอ้ใกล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 ้นี่ โอเค เก่งมากเลย หมดแล้ว <laughs> หมดแล้วค่ะ เราไปหาเพื่อนๆกันดีกว่านะคะไปกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ น้องนก
อันนี้มันนกหรือไก่ตัวดำๆ
เจ้า
ถึงแล้วนะคะ ร้านกาแฟเทิงภูค่ะ นี่ค่ะรถทีมงานเรานะคะ ร้านกาแฟนะคะ เขาชอบให้ถ่ายกับคนหล่อนะคะใช่ไหมอเล็ก
Thank you.
เป็นไงบ้างครับ เป็นไงครับ เส้นทางเมื่อกี้โอเคไหมครับ
โอเคไหมโอเคนะ
ตามไม่ทันเลยครับ ตามไม่ทันเลย
ไม่ทันเลยนะอเล็กค่ะ
เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้ ปิดท้าย
สนุกดีครับปิดท้ายแต่ว่าจะงงๆนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมกันว่าใครจะนำ
ครับ
ผมก็กลัวน้องไม่รู้จักร้าน
ไม่รู้จักแน่นอน
มาก่อน
ไม่รู้จักแน่นอน
อาจารย์ก็เคยมาไหมครับ
มีแต่ขี่ผ่าน
ยังเนาะ ครับ
ป๋าครับทักทายนะครับป๋าครับ
พ่นควันใส่เลยนี่ก็พ่นควัน เป็นเราล่ะพ่นอะไร นี่ ค่ะเราเข้ามาที่ร้านกาแฟเทิงภูกันดีกว่านะคะ
สั่งข้าวฝั่งนี้
นี่ค่ะทีมงานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทีมงานจากสกลนครใช่ไหมคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ จบที่แก่งกระเบานะคะ
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องคุณ
อุ้มรัก Channel ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ